สวัสดีสวัสดีพี่น้องสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องมากินผัดกะเพรานะคะพี่น้อง อันนี้จะผัดกะเพราพี่น้องเลยเดี๋ยวทอดไข่ดาวกันพี่น้องเลย สวัสดีทุกคนเด้อสบายดีทุกคนเด้อ อยากกินผัดกะเพราหมูพี่น้อง ก็เลยอันผัดกินพี่น้อง กะเพราหมูพี่น้อง นี่เป็นน้ำมันเจียวไข่ดาวนะพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง <coughs> โอ้ย <coughs> ขอโทษทีพี่น้องขอโทษหลาย ขอโทษหลายพี่น้อง <coughs> โอ้ย ใส่นางเอกพระเอกลงไปพี่น้อง นั่นคือใบกะเพราพี่น้องจ๋า ปรุงเสร็จแล้วพี่น้องใส่ใบกะเพราไปนี่ไปพี่น้องมากิน ผัดกะเพราหมูนะคะเด้อพี่น้อง เสร็จแล้วพี่น้อง เสร็จแล้วพี่น้องพัดดีสบายดีนะพี่น้องบ๊ายบายไปแล้วสบายดี ผัดกะเพราหมูพี่น้อง สวัสดีสวัสดีพี่น้องสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องมากินผัดกะเพรานะคะพี่น้อง อันนี้จะผัดกะเพราพี่น้องเลยเดี๋ยวทอดไข่ดาวกันพี่น้องเลย สวัสดีทุกคนเด้อสบายดีทุกคนเด้อ อยากกินผัดกะเพราหมูพี่น้อง ก็เลยอันผัดกินพี่น้อง กะเพราหมูพี่น้อง นี่เป็นน้ำมันเจียวไข่ดาวนะพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง <coughs> โอ้ย <coughs> ขอโทษทีพี่น้องขอโทษหลาย ขอโทษหลายพี่น้อง <coughs> โอ้ย ใส่นางเอกพระเอกลงไปพี่น้อง นั่นคือใบกะเพราพี่น้องจ๋า ปรุงเสร็จแล้วพี่น้องใส่ใบกะเพราไปนี่ไปพี่น้องมากิน ผัดกะเพราหมูนะคะเด้อพี่น้อง เสร็จแล้วพี่น้อง เสร็จแล้วพี่น้องพัดดีสบายดีนะพี่น้องบ๊ายบายไปแล้วสบายดี ผัดกะเพราหมูพี่น้อง